สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 4 ของเดือน มิถุนายน 2564 นะคะ พี่อ้อยก็ตื่นเช้ามาเพราะว่าวันนี้มีคนสั่งสเต็กมาประมาณ 20 ชิ้นนะคะ พี่อ้อยต้องตื่นมาแล้วก็ต้องมาทำสเต็กนะคะ วันนี้ก็จะเชลฟี่นิดนึง เอากระทะตั้งแล้วค่ะ อันนี้คือจะทอดเฟรนช์ฟรายนะคะ ส่วนสเต็กนี่จะทอดทีหลังก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันง่ายนะ เฟรนช์ฟรายจะทอด ให้กรอบๆเอาไว้นะคะ เอาละ ค่ะ นี่ค่ะ สเต็กที่เตรียมจะทอดนะคะ แล้วก็มีอีกมากมายอยู่ในกล่องนะคะ อันนี้ก็จะเอาออกมาทีละ 3-4 ชิ้น เพื่อที่ว่าจะทอด ส่งลูกค้าไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้ทำแทบจะทั้งวันเลยนะคะ บางคนเขาบอกว่าไม่เอาหรอกค่ะ ไอ้พวกเครื่อง เขาอยากจะให้เราหมักสเต็กให้เขา เราก็โอเคตามสบายตามใจชอบนะ สเต็กพี่ขายชิ้นละ 100 บาทนะคะ พร้อมทั้งเครื่องเคียงด้วย แต่ถ้าหากสั่งเปล่าๆพี่ชิ้นละ 80 บาทนะคะ เพราะว่าถ้าหาก น้อยกว่านี้มันจะไม่เห็นกำไรเลยนะคะ นี่คือกำไรน้อยมากค่ะนะคะ กำไรนิดเดียว เอาละ จะทอดเฟรนช์ฟรายก่อน นี่ค่ะ จะทอดมันนะคะ มันนี้ต้องต้มค่ะ ต้มประมาณ 60% นะคะ แล้วค่อยเอามาชุบแป้งกรอบทอดนะคะ แล้วก็จะสวยมากเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็อร่อยกว่าด้วย เพราะว่ามันเป็น มันสดนะคะ มันไม่ใช่เฟรนช์ฟรายแห้ง ต้มแล้วก็ทอดเลยค่ะ อ้าว ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว ลงมาเร็วลูกมา เดี๋ยวขึ้นไปนะ โอ้โห เห็นอะไร อยากรู้อยากเห็นไปหมด ค่ะ ก็ทำไป เราการงานมันก็แย่นะคะ ทุกวันนี้ไม่ว่าจะทำอะไร ถ้าใจไม่ถึงนะ ไม่กล้าที่จะลงทุนทำอะไรเลยเนี่ย มันก็จะไม่ได้นะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะคะ ชีวิตมันมีให้ต่อสู้ ปัญหามันมีไว้ให้แก้ไข ค่อยทำไปเรื่อยๆค่ะนะคะ ทุกอย่างจะดีเองค่ะ หากเรามีความอดทนนะคะ อย่าท้ออย่าถอยมันเลยค่ะ ชีวิต ต้องสู้ การทำสเต็กนะคะ ถ้าหากว่าใส่ใจนะ สะอาด ทุบเนื้อให้นุ่มๆนะคะ แล้วก็ดี แต่ถ้าหากว่ารีบทำลกๆๆๆทำไปนะ มันไม่ค่อยดีหรอกค่ะนะคะ ต้องพิถีพิถันค่ะ แล้วก็สูตรใครก็สูตรมันเราว่ากันไม่ได้นะคะ สูตรใครใครชอบแบบไหนก็ว่ากันไป ทุกคนน่ะต่างคนต่างมีสูตร ก็ชอบของแต่ละสไตล์ของตนเองนะคะ มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องสูตรแบบนี้เป๊ะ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 นะ แต่ละชาติเขาก็ทานไม่เหมือนกันนะ บางคนก็ชอบของเรา บางคนก็ชอบของคนอื่น มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะนะคะ นี่ค่ะ ทอดออกมาแล้วก็สวยนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ บางคนเขาตัดเป็นริ้วยาวค่ะ แต่พี่อ้อยทำเป็นกลมๆ ตัดเป็นขวาง ไม่ได้เป็นทางตรงนะคะ พิถีพิถันทุกอย่างค่ะพี่อ้อยทำสะอาดสะอ้านนะคะบอกได้เลยค่ะใครสนใจนะมาเลยนะคะสั่งทำได้นะคะหมักสเต็กทำได้ส่วนเครื่องเคียงไปหาซื้อเองสลัดเยอะแยะไปนะคะแถวแถวห้างนะก็ไปในมุมสลัดนะคะไปซื้อเครื่องเคียงได้แบบนั้นง่ายนิดเดียว หมักสเต็กไปแล้วก็ซื้อพวกผักเครื่องเคียงง่ายค่ะช่างจะเอาสักกี่ขีดเป็นกิโล ได้หมดเลยค่ะนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งหาผักเพราะถ้าหากเราวิ่งหาผักซื้อนู่นนี่นะถ้าหากน้อยนะคะซื้อน้อยค่ะแค่ประมาณ50ชิ้นน่ะเรายังไม่เห็นกำไรเลย ไม่เห็นกำไรนะกำไรไม่คุ้มค่ะ แล้วก็เหนื่อยเปล่าด้วยพี่อ้อยอยากจะหมักส่งเท่านั้นนะคะส่งเป็นชิ้นไปเลยใครอยากจะเอาไปทำอะไรก็พี่ทำให้คือพี่จะทำให้สุกประมาณ 40% แล้วก็เอาไปทอดตั้งเตาไฟทอดแป๊บเดียวแล้วก็สุกแล้วค่ะกินได้เลยค่ะมันอยู่ที่ว่าเราหมักแล้วก็มาชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ก็ทอดทีละ6ชิ้นนะคะนะ เพื่อไม่ให้มัน หนืดแล้วก็ติดกระทะแบบ ไม่สวยอะค่ะกระทะก็ต้องสะอาดนะก็ต้องน้ำมันสะอาดน้ำมันใหม่นะคะ สะอาดสะอ้าน นะทำอะไรแล้วแต่ เราเน้นความสะอาดเน้นความถูกหลักอนามัยนะคะ <laughs> พี่อ้อยก็เมาส์ไปเรื่อย คนอื่นเขาถ่ายทำคลิปแบบไม่ต้องพูดแต่พี่อ้อยอดพูดไม่ได้นิสัย ชอบบรรยายอธิบายนะคะกว่าเราจะมาได้ในวันนี้นะเราต้องอธิบายสิ่งที่มัน เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแบบไหน นะคะไม่ว่าอะไรทั้งสิ้น ค่ะ จะเปลี่ยนกระทะทอดสเต็กแล้ว ค่ะ ทอดสเต็กเนี่ยพี่จะใช้กระทะใบเล็กนะคะ ซึ่งทอดทีละชิ้นนะแต่ว่าจะใช้สองเตานะคะสองใบ เพราะว่าเราจะไม่ทอดทีเดียวเยอะๆนะไม่เอา นี่ค่ะ กระทะนี้นะคะ เล็กนิดเดียวแต่คุณภาพคับแก้ว <laughs> คับกระทะ ค่ะ นะ โอเค น้ำมันใช้นิดเดียวนะคะ เหมือนเราแทบจะนาบอะค่ะ เหมือนเราแทบจะนาบสเต็กอะ ใช้ไฟปานกลาง ไม่ต้องร้อนมากมาย ให้สเต็กมันระอุก่อนค่ะ แล้วพอเสร็จแล้วค่อยเร่งไฟนะคะ ไฟอ่อนๆค่ะ อย่าเร่ง เร่งไม่ได้ค่ะ จะติดกระทะและอีกอย่างก็จะไม่อร่อยนะคะ ข้างในมันสุกลุมๆค่ะ บางคนไม่ชอบสุกนะ บางคนชอบแบบ สุกบ้างไม่สุกบ้าง ดิบๆสุกๆ แต่ของพี่อ้อยค่ะ ทอดสุกค่ะ และอร่อย ไก่ว่าหมักไว้1คืนนะคะ ไก่เนี่ยมันถึงจะหอม ถ้าหากว่า ทำบุบๆแล้วก็เอาไปทำเลยนะคะ มันไม่ใช่สเต็กนะคะ สเต็กต้องมีเครื่องปรุงของสเต็กเองนะคะ จะต้องมีความหอมชุ่มฉ่ำนะ ของสเต็กค่ะ จัดจานออกมาแล้วสวยงามเนี่ยค่ะ ออกมาสวยงามแล้วก็คุณภาพคับแก้ว เป็นเรื่องธรรมดา นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ จ้ะ ใส่สักนิดนึงค่ะ ให้มันสุกข้างหนึ่งกลับข้างหนึ่งกลับไปเลยนะคะ โดยที่ว่า เราไม่ต้องไปกลับหลายหน พลิกหลายหนไม่ต้องพลิกหลายหนค่ะ พลิกหนเดียวรู้เรื่อง พลิกหนเดียวรู้เรื่อง ค่ะ เริ่มสวยแล้วนะคะ เริ่มอร่อยแล้ว สีสันสวยงาม นะคะ ใครอยากจะทานสั่งได้นะคะ แต่ว่าต้องสั่งเยอะๆค่ะ ถ้าสั่งคนเดียวแบบไม่ สั่งทีนึงค่ะมันจะต้องรวมยอดถึงได้30ชิ้นนะคะ แต่พี่ต่อไปนี้พี่จะไม่ทอดให้พี่จะหมักสเต็กให้แล้วคุณไปหาซื้อผักกันเอาเองนะเพราะว่าจะไม่จัดแบบนี้ค่ะจะรับ หมักสเต็กค่ะมีงานการอะไรรับหมักได้นะคะแล้วก็ไป ทำเอาเองแต่พี่อ้อยจะทำให้สุก 40% ก่อนแล้วคุณจะไปย่างไฟก็ได้ค่ะไม่ต้องลงกระทะนะคะ ย่างไฟธรรมดานี่แหละค่ะ ดีเลย หอมจังเลยหอมอร่อย ฉ่ำๆเสียงดังแก๊กๆเลย นะคะ อันนี้ทอดหมู มีหมูกับไก่นะคะเนื้อจะไม่รับทำค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนื้อ เป็นโรคนะคะ ไม่ปลอดภัยแน่นอน ก็เลยไม่รับทำค่ะจะทำไก่กับหมูเท่านั้นนะคะ <laughs> ทำไก่กับหมูเท่านั้นค่ะนะคะ ทำไปตามภาษาชีวิต คือกล้องพี่มันเล็กค่ะนะคะมันก็ต้องสลับไปสลับมาถ้าหากว่าทำมุมกว้างขึ้นนะพี่ไม่มีขาตั้งนะพี่จะตั้งธรรมดานี่แหละนะ ก็เลยกลายเป็นว่าเรา ทำนี่ เราจะทำเป็นมุมกล้องเล็กค่ะ นี่ค่ะ เราเอาฝาปิดก่อนให้อบ อร่อยเลย ได้แล้วค่ะ ตอนนี้จะใส่ผักแล้ว มาหั่นผักใส่แล้วตอนนี้ ชิ้นใหญ่มากค่ะ ชิ้นละ100หั่นผัก จ้ะ ทำที6ชิ้น6ชิ้นค่ะ เพราะว่าตอนเช้าก็สั่ง เดี๋ยวเขามาเอาค่ะ พี่อ้อมไม่มีปัญญาไปส่งแล้วค่ะ ถ้าหากว่าใครเขาอยากจะทานนะคะ ให้มาเอาที่บ้าน มากี่โมงกี่โมงแล้วนัดได้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ บางคนก็มานั่งดูดวงพลางๆไปนะคะ ดูดวงก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยกินสเต็ก จะกินที่นี่ก็ได้ค่ะ จานจัดสวยนะคะ อันที่จริงมันไม่ใช่อาชีพของพี่หรอกสเต็กอะนะ แต่ว่าการที่ว่าพี่ชอบทานสเต็กมากๆ ทำให้รู้สึกว่าเราอยากทำ แล้วเราก็คิดสูตรของเราเองนะคะ ไม่เหมือนใคร น้ำเกรวี่ของพี่อร่อยมากนะ ไม่ได้แกล้งชม อร่อยค่ะ เดี๋ยวขออีกชิ้นหนึ่ง 6 ชิ้น ทำง่ายค่ะ อีตอนทอดก็ง่ายค่ะ เพราะว่าเราทำ สเต็กพี่เนี่ยนะ หมักแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะห่อใบตองแล้วเอาไปย่าง ย่างให้สุก 40% แล้วก็เอามาลงไปในน้ำหมักเหมือนเดิมอีกนะคะ แล้วถึงจะค่อยทอด มันจะซึมซับ มันจะชุ่มฉ่ำ มันจะหอมอร่อยนะคะ ค่ะ แค่นี้นะคะคลิปนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าใครชอบนะคะ เข้ามาใน YouTube นะคะ กดติดตามนะคะ ติดตามที่กระดิ่งนะคะ Subscribe กดกริ๊งกริ๊งกริ๊งค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ พี่ก็จะทำไปเรื่อยๆ สลับกันค่ะ บางทีก็ทำอธิบายในเรื่องการดูดวง บางทีจะอธิบายในเรื่องอะไรต่างๆ ซึ่งมองดูแล้วมันไร้สาระ แต่ว่าในความเป็นจริงที่พี่อธิบายนั้นนะล้วนมีสาระทั้งสิ้น ขอบคุณมากนะคะ ใครชอบก็ไปทีนะ กดชอบกดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ